สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MegaHertz Channel นะครับผม วันนี้เราจะกลับมาอยู่ในเกม Slamdunk Mobile นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องก็คือ เรานะครับจะมาแนะนำเทคนิค การอัพรูนหรือศักยภาพนั่นเองนะครับว่าอัพยังไงแล้วก็รีศักยภาพหรือรีรูนยังไงให้ได้คุ้มค่าที่สุดนะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ เราไปที่โหมดศักยภาพนะครับผมข้างล่างเลย โอเค อันนี้จะเป็นศักยภาพของผมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเค สำหรับรูนนะครับ จะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สองอย่างนะครับ คือรูนเล็กอยู่ที่ส่วนด้านบน แล้วก็รูนใหญ่ที่อยู่ด้านล่างนะครับผม โอเค เรามาที่รูนเล็กก่อน รูนเล็กจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ คือรูนสีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวครับ รูนสีเหลืองจะมีผลเกี่ยวกับเกมบุกเป็นหลักนะครับ พวกการเพิ่มความสามารถในการยิงสามแต้ม ยิงสองแต้ม ยิงใกล้ หรือจะเป็นพวกเพิ่มการเลย์อัพหรือการ dunk นะครับ ส่วนรูนสีเขียวเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความสามารถในของด้านเกมรับ การบล็อก การ การรบกวน การรบกวน หรือจะเป็นการ rebound นะครับผม โอเค ส่วนสีฟ้าจะเป็นรูนสนับสนุนอื่นๆ อาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับการใช้พลังงาน การจัมป์นะครับ การกระโดดต่างๆ อะไรพวกนี้นะฮะ การคุมเกม พลังนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของรูนสีฟ้านั่นเองนะครับ โอเค วิธีการอัพรูน อัพยังไงนะครับ รูนใหญ่ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลย สามารถอัพไปได้เลยครับ ก็จะมีทั้งหมดสามช่อง เพื่อนๆก็อัพไปเลยว่าคุณ คุณต้องการใช้รูนใหญ่ อ่า เพิ่มความสามารถอะไรของตัวคุณ ก็สามารถเลือกได้เลยครับผม โอเค ซึ่งรูนใหญ่เราก็อัพได้ไป หนึ่งถึงห้า นะครับ แต่แนะนำคือเราจะอัพให้มันคุ้มค่าที่สุดก็คือเราจะอัพถึงขั้นสาม ทั้งสามตัวก่อน แล้วค่อยขึ้นอัพสี่และอัพห้าตามลำดับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเน้นตัวไหนก่อน เพราะว่าการอัพขึ้นสี่ การอัพขึ้นห้าเนี่ย มันใช้ตัวสีเหลือง รูนเม็ดสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ อันดับหนึ่ง ขึ้นไปสองเนี่ยใช้สองร้อย สองไปสามใช้ห้าร้อย แล้วก็สามไปสี่ใช้หนึ่งพัน และสี่ไปห้าใช้ พันห้าร้อย ครับ ก็คือการขึ้นสี่ขึ้นห้าเนี่ยใช้เยอะมากถึง สองพันห้าร้อย อ่า เศษทองเลย เศษสีเหลืองเลยนะครับ แต่การขึ้นแค่ถึงเลเวลสามเนี่ย มันจะใช้เพียงแค่ เจ็ดร้อย เศษศักยภาพสีเหลืองเอง ซึ่งมันจะค่อนข้างใช้ค่อนข้างถูก ถูกกว่า ก็เลยว่าถ้าเราอัพ จนถึง เลเวลสามทั้งสามอันก่อน สำหรับรูนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่คุ้มค่าที่สุด แล้วเราจะเป็นเน้นด้านไหนก็อัพขึ้นสี่ อัพขึ้นห้าตามลำดับเลย ไม่มีความแตกต่างกันอัพได้หมดเลยครับผม แต่จะมีเทคนิคในการอัพ รูนเล็กนะครับ เป็นเทคนิคไว้ เราเราจะมาดูกันนะครับ โอเค เราจะยกตัวอย่าง ที่เป็นส่วนของ รูนสีเหลืองนะครับ อัปเกรดรูนเล็กทุกอย่างเนี่ยจะใช้เศษสีฟ้า นะครับ ในการอัพขึ้นเพื่อให้เต็มเลเวลห้านั่นเอง การอัพนะครับ โอเค อัพขั้นที่หนึ่งขึ้นไปสองเนี่ยใช้ห้าสิบครับ และขั้นที่สองไปขั้นที่สามเนี่ยใช้สองร้อย อัพขั้นที่สามไปขั้นที่สี่เนี่ยใช้แปดร้อย และขั้นที่สี่ไปขั้นที่ห้าเนี่ยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ก็คือขั้นแรกนะครับ พื้นฐานเลยนะ เพื่อนๆครับ อัพรูนทั้งหมด ไปที่ เลเวลสองครับ ทำไมต้องเลเวลสอง เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว มีพบว่าต้องการรีรูนเพื่อเล่นเปลี่ยน ตัว main หลักของเราจาก เอส จี เป็น พี จี เป็น Center Power หรือจะเป็น Small Forward นะครับ แต่ละตัวนั่นเอง ซึ่งจะมีการใช้รูนแตกต่างกัน แต่ถ้าการอัพรูนมาที่เลเวลสอง นะครับ ในส่วนตรงนี้จะมีการแจ้งไว้ว่าถ้า รีเซ็ตหรือย่อยรูนที่มีเลเวลต่ำต่ำกว่าสาม ก็คือหนึ่งหรือสองเนี่ย จะได้เศษรูนที่เราอัพขึ้นไปห้าสิบเมื่อกี้กลับคืนมาฟรีครับผม ไม่เสียเลย แต่ถ้าเป็นรูนเลเวลสาม แล้วเรารีเซ็ต นะครับ เราจะได้กลับคืนมาเพียงแค่สองร้อย ซึ่งการขึ้นหนึ่งไปสามเนี่ยใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบ แล้วเรารีเซ็ตกลับมาสามไปหนึ่งเนี่ยจะเหลือแค่สองร้อย ซึ่งเราจะขาดทุนเศษ การอัพรูนเนี่ยไปถึงห้าสิบเศษเลยนั่นเองนะครับ ก็คือเพื่อนๆก่อนยังไงก็ตามนะ ให้อัพทุกอย่างเป็นเลเวลสองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของสีเหลือง สีฟ้า และสีเขียว แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ายังอัพต่อได้ ก็อาจจะอัพทิ้งไว้สาม เลเวลสามทั้งสามส่วนเลยนะครับ เหลืองฟ้าแล้วก็เขียว เพราะว่าการย่อยย่อยสามมาเหลือหนึ่งใหม่เนี่ย มันขาดทุนไม่เยอะครับ มันขาดทุนเพียงแค่ว่าช่องละห้าสิบนั่นเอง แต่ก็ถ้าหลายช่องเนี่ยมันก็ดูถ้าสมมติย่อยสาม ทั้งสามสิบช่องเลย มันก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เศษเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองคิดกันดูอีกทีนึง โอเค ก็ในขั้นตอนแรกให้แนะนำให้เพื่อนๆ อัพรูนเล็กนะครับ ให้ไปที่เลเวลสองทั้งหมดเลย ส่วนเพื่อนๆจะย่อยหรือจะอัพต่อก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆตั้งใจที่จะเล่นเซตรูนนี้ ต่อไป นะครับ อัพ ทั้งสามรูนเลยขึ้นไปที่เลเวลสาม เพราะว่ามันยังใช้เศษรูนไม่เยอะอยู่ในความคุ้มค่าที่เราได้ ความสามารถเพิ่มเติมมาทั้งหมดเป็นสามทั้งหมดก่อนนะครับ แต่นะครับ ต่อไปจะเป็นการขึ้นรูนขั้นที่สี่และขึ้นรูนเลเวลที่ห้านะครับ ซึ่งสองส่วนนี้ แนะนำเลยว่าให้อัพรูนสีเขียวและสีเหลืองขึ้นเลเวลห้าไปเลยทีเดียวทีละรูนนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ผมเปิดให้ดู นี่ อันนี้รูนของผมเซตหนึ่งก็คือจะอัพรูน สีเหลืองและสีเขียวขึ้นเลเวลห้าก่อนเลย แล้วเราให้อัพรูนสีฟ้าตับตามขึ้นมาภายหลัง ซึ่งตอนนี้ผมอัพตามขึ้นมาภายหลังได้ เลเวลสี่ทุกช่องแล้วในส่วนของสีฟ้านะครับ ทำไมเราต้องรีบอัพขึ้น จากเลเวลสามขึ้นเลเวลห้าเลยทีละรูน โดยไม่ต้องอัพ เหลืองให้เป็นสี่ก่อนทั้งหมด เขียวให้เป็นสี่ก่อนทั้งหมด เพราะอะไร เราไปดูกันครับ การที่เราเพิ่ม status หรือเพิ่มอัพรูนจนถึงเลเวลห้าเนี่ย เราจะได้ความสามารถเพิ่มเติมครับ ก็คือ ส่วนนี้ สามแต้มที่ว่างบวก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรูนสีเหลืองและสีเขียวทุกอันมี ความสามารถเพิ่มเติมเมื่อรูนเต็มเลเวลห้าแล้ว แล้วมันคุ้มยังไง อ่ะ เรายกตัวอย่างชัดๆเลยดีกว่า ผมมีรูนเลเวลสี่ค้างอยู่อันหนึ่ง อันนี้ครับ ผมกำลังไล่อัพรูนเซตของ rebound ของผมอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเราจะอัพขึ้นเลเวลสามทั้งหมดก่อน ผมจะอัพสามทั้งหมดก่อน แล้วผมก็ไล่อัพสีเหลืองเต็มเลเวลห้าทีละอัน แล้วก็มาอัพ สีเขียวเลเวลห้าทีละอันก่อน ซึ่งอันนี้ผมไล่อัพจนถึงอันที่ห้าแล้วเหลืออีกห้าอันนะครับ ผมอัพทิ้งเลเวลสี่ไว้สองอัน โอเค ทำไมเรามาดูกันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอัพรูนในช่องสีเขียวเนี่ย เป็นเต็มและเลเวลสามทั้งหมดเลย มันจะได้ค่า rebound บวก หนึ่งจุดห้า jump บวก ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ และถ้าเพื่อนๆใช้เศษสีฟ้า แปดร้อย เพื่ออัพขึ้นเลเวลสี่เนี่ย มันจะได้เป็น ศูนย์จุดห้า rebound กับ ศูนย์จุดสอง jump ใช่ไหมครับ โอเค เพื่อนๆจำค่านี้ไว้นะ ต่อมานะครับ พอเพื่อนๆได้รูนสี่หนึ่งอันแล้ว แล้วเพื่อนๆต้องการที่จะใช้เศษสีฟ้า หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อขึ้นเลเวลห้าเนี่ย ดูไว้นะครับ จะบวก rebound หนึ่ง และ jump อีก ศูนย์จุดสาม และยังได้ค่า block out ปะทะอีกบวกหนึ่งนะครับ รวมเป็นเลเวลห้าเนี่ยจะเป็น rebound บวกสาม jump บวกหนึ่ง และ block out ปะทะบวกหนึ่งครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆ อัพ รูนขึ้นเลเวลสี่แล้ว แล้วไม่อัพขึ้นเลเวลห้าจนเพื่อนๆไปอัพรูนเลเวลสี่ต่อในช่องต่อๆไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถอัพรูนเลเวลสี่ได้อีกสองช่อง โดยใช้เศษที่ใกล้เคียงกันกับขึ้นเลเวลห้าเนี่ยคือ หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งแพงกว่าเลเวลห้าอยู่หนึ่งร้อยนะครับ เพื่อนๆจะได้ค่า rebound มาช่องละ ศูนย์จุดห้า แล้วก็จัมป์ช่องละ ศูนย์จุดสอง รวมเป็นได้ rebound มาบวกหนึ่ง และจัมป์ ศูนย์จุดสี่ นะครับ สองช่องได้ rebound บวกหนึ่ง จัมป์ ศูนย์จุดสี่ แต่การขึ้นช่องเลเวลห้าช่องเดียวเนี่ย จะได้ rebound บวกหนึ่ง และก็จัมป์ ศูนย์จุดสาม ก็คือต่างกันแค่ จัมป์อย่างเดียวที่ต่างกันแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้น นะครับ โดยที่เลเวลห้าเนี่ยใช้เศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อย แต่เลเวลสี่ถึงสองช่องเนี่ยใช้เศษถึง หนึ่งพันหกร้อย และเลเวลห้ายังจะได้ค่าป้องค่าพลังพิเศษอีกคือบล็อกเอาปะทะบวกหนึ่ง ดังนั้นจึงสรุปได้เลยว่าการขึ้นบวกห้าโดยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เศษสีฟ้า คุ้มค่ากว่าการใช้ หนึ่งพันหกร้อย เศษสีฟ้าเพื่อขึ้นเลเวลสี่ อีกสองอันครับผมเพื่อนๆ หลังจากเพื่อนๆอัพสีเหลืองและสีเขียวเต็มจนหมดห้าหมดแล้วเราค่อยมาลงอัพที่สีฟ้า อันนี้เพื่อนๆจะอัพจากสามแล้วก็สี่ทั้งหมดเลยแล้วครับเป็นห้าทั้งหมดแล้วก็ได้ เพราะว่าเนื่องจากสีฟ้า ไม่มีความสามารถบวกเพิ่มเติมพิเศษหลังจากการขึ้นเลเวลห้าแล้วนั่นเองครับผม อันนี้จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าเราควรอัพรูนอะไรก่อน และควร ใช้ยังไงก่อน แล้วก็การรีคุ้มค่าคือรียังไงคือที่แจ้งไว้นะครับ คือรีที่เลเวลสอง อย่างเช่นถ้าผมจะรีรูนตอนเนี้ยเลเวลสามกับเลเวลห้าเนี่ยมัน ขาดทุนและเหมือนเช่นเดียวกันถ้ารูนใหญ่ต่ำกว่าเลเวลสามก็คือเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองเนี่ยถ้าเรารีเราจะได้คืนมา เต็มครับผมกับการที่เราอัพขึ้นไปก็คือจะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบ นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ